สวัสดีครับร้านเติร์กแม็กซิ่งบางปะอินนะครับมารีวิวล้อแม็กให้ลูกค้าอีกแล้วนะครับวันนี้ลูกค้านำรถ ซูซูกิเซียส นะครับมาจัดล้อแม็กเป็นก้าน Y Emotion R นะครับล้อเบา Flow Forming นะครับขอบ สิบห้า นิ้วกว้าง เจ็ดจุดห้า off สามสิบห้า นะครับสวยมากๆตัวก้านเป็นสีเทากันเมทัลลิกนะครับนี่นะครับล้อเบานะครับสินค้าใหม่มือหนึ่งตัวโชว์นะครับพร้อมรัดยางเปอร์เซ็นต์นะครับหนึ่งแปดห้า หกสิบห้า อาร์ สิบห้า นะครับบอกเลยว่า ซูซูกิเซียส นะครับใส่ยางรุ่นนี้นะครับสวยเต็มเลยนะครับผม นี่สวยมากๆรอบคันนะครับรถลูกค้ามีสเกิร์ตด้วยแล้วก็เวลาขึ้นบ้านนะครับสเกิร์ตก็จะติดนะครับปกติต้องใส่ขอบสิบเจ็ดถึงจะรอดนะครับวันนี้อยากจัดสิบห้านุ่มๆเงียบๆนะครับแต่ต้องการความสูงเท่าเดิมนะครับเติร์กแม็กซิ่งจัดให้สวยๆนะครับชุดนี้ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะครับก็ถ้าใครมีปัญหาเรื่องล้อแม็กนะครับหรือว่าอยากอยากจัดทรงแบบไหนยังไงนะครับทักมาปรึกษาได้นะครับเราให้คำแนะนำได้นะครับโอเคครับฝากติดตามด้วยนะครับ